โอ้ ใส่อ้อยยอดก็ได้ครับผม ว่าแต่อ้อยบ่สูง สวัสดีครับผม จะเจอกันอีกแล้วนะครับ กับช่องเพทาย Channel โอ้ มาพ้อทีมงานใบบุญนะครับ ครั้งแรกในรอบปีนะครับ กับรถไถ ทีมงานพุ้นหลายคันแต่พุ้นคันหนึ่ง แต่ว่าคันนี้มาพร้อมกับหาง MPI นะครับ ค่ายกิจสมบูรณ์นะครับ ศรีเทพเพชรบูรณ์ครับ ตัวนี้เป็นรุ่นเก่านะนี่ นี่ฮะ แต่ว่าเพิ่นคือเอามาใส่อ้อยยอด ใส่อ้อยยอดก็ได้วะ เท่อีหลีวะ แต่ว่าเพิ่นดัดแปลงได้พี่น้อง เนี่ย เขาจะใส่หนวดกุ้งด้วย ปกติมันบ่มีนี่เนาะ บ่มี โอ้ นี่ครับ ริปเปอร์ฝังปุ๋ย MPI อันนี้น่าจะใส่ปุ๋ยได้ประมาณจักสอบเนี่ย ใส่ได้ อ๋อ ถ้ามันเบิดเลยใส่ห้า ห้าสอบ บาด อันนี้จะเป็นตัวปิดหน้าดินนะครับ ตัวนี้มันเป็นก้อนแน่ มันก็สิบดนะครับ แล้วก็ปิดหน้าดิน อันนี้จะเป็นขาริปเปอร์ ขาริปเปอร์ ตัวนี้ปุ๋ยมันจะลงขานี่นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวนำร่อง ตัวตัดใบอ้อยนะครับ แต่ว่าเพิ่นเอามาใส่อ้อยยอดก็สิบ่มีผล เฮาบ่จำเป็นต้องใส่ก็ได้ครับ ถ้ามาใส่อ้อยยอด แต่ว่าหันใส่อ้อยตอพวกใบอ้อยหลายๆนี่ต้องใส่นะครับ ไม่ใส่ไม่ได้นะครับ นะครับ ระบบปั่นปุ๋ยก็จะเป็นเพลา PTO นะครับ เป็นเพลา PTO แล้วก็เอาขึ้นมาแล้วก็จะเป็นโซ่สเตอร์ แล้วก็ปรับได้นะครับ ปรับได้ประมาณสักหกระดับนี่นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิด นี่นะครับ มันจะมี หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่บ่ สี่หรือห้าหรือหก ประมาณสี่เนาะ อ๋อ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ฟันนะครับ น่าจะปรับได้แบบว่าเฮาอยากให้มันลงหน่อยลงหลาย ก็ขึ้นอยู่กับเฮานะครับ คันนี้เป็นคูโบต้า M108S นะครับ ทีมงานใบบุญนะครับ ด่วนใบบุญ มื้อนี้เพิ่นสิมาใส่อ้อย อ้อยยอด จักสิเป็นจั่งใดแล้ว แต่ว่าตากล้องสิถ่ายนำได้บ่นี่ พุ้นครับ คันหนึ่ง ออปติมัส เนี่ยครับทีมงานใบบุญเขาจะมีหางตัวนี้มี2ตัวนะครับ2ตัว อันนี้ใส่หนวดกุ้งโม่ก็เฮ็ดดีแต่ว่า ดัดแปลงใส่หนวดกุ้งคูดอัน ในร่องอ้อยนะครับมีหญ้ามีหยังเพิ่นก็คูดออกนะครับ อ่ะคลิปนี้ก็ พามาชมทีมงานใบบุญครับมาชมหางอันนี้ หางริปเปอร์ฝังปุ๋ย MPI ของค่ายกิจสมบูรณ์นะครับสีเทพเพชรบูรณ์ครับ นี่ครับ ชื่อนี้การันตีไม่มีเสีย ของดีเพชรบูรณ์ครับ ออกแบบสวย ทนทานใช้งานได้จริงนะครับต้องค่ายนี้เลยครับกิจสมบูรณ์สีเทพเพชรบูรณ์ครับ เอา เดี๋ยวเพื่อว่าให้เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวไปชมการทำงานคนเอามาฝัง ปุ๋ยอ้อยยอดเฮ็ดตั้งใดนี่ ไอ้เสียจัดการเลยเฮา โอ้ใส่แว่นคักแถวะเท่เหรอวะ <laughs> เอาลองมึงครับโอ้แต่ว่าตากล้องก็จะไปน้ำบ่ได้ดอกมึงละ อ้อยมันสูงครับอ้อยยอด ประกบกับคูโบต้า M108S นะครับ เอาไปตั้งใดไปชมกันเฮา นี่ครับค่ายดังค่ายดัง เจอกันอีกแล้วครับกับทีมงานใบบุญประกบกับหางริปเปอร์ MPI ของค่ายกิจสมบูรณ์สีเทพเพชรบูรณ์นะครับ เอาจวดไงกุ๊บบ่เนี่ย จวด มาครับปุ๋ยก็ลงแล้ว โอ้ยอ้อยหักเบิดแล้วแนวนี้ มองได้มันสูงก็จะหักแล้วนะครับเนาะ แต่ว่ามองได้มันเตี้ยมันก็สิบ่หักอ๋อนี่ฮะคาดสปริงด้วย เอาไว้ขูดหญ้า พรวนดินให้น้ำ โอ้หินหินหิน อันนี้มันเป็นพื้นที่บนภูเขานะครับนี่บอกมีแต่ก้อนหินทึ่งๆ พอยางมันได้อยู่ครับลองนี่ โอ้ใส่อ้อยยอดก็ได้ครับผม ว่าแต่อ้อยบ่สูง โอ้เป็นแต่อ้อยหักแต่ อันนี้เถ่าแก่เพิ่นสั่งให้ใส่อ้อยยอดนะครับปกติหางตัวนี้ มัน หน้าที่มันก็คือเอามาทำรุ่นอ้อยต่อนะครับ ไปไวไม่ได้ครับอ้อยยอด นะครับระบบการทำงานก็ประมาณนี้ แต่เป็นอ้อยยอดเพราะว่าใบตัดอ้อยไม่จำเป็นต้องใส่ นี่ไง หนวดกุ้งมันขูดเอาอัน ขูดเอาใบอ้อยใบอ้อยแห้งไปหมดอ่ะ เอา